Teamouting teamdinner มีความสำคัญอย่างไรต่อองค์กร ทำไมหลายบริษัทถึงเลือกนำมาเป็นสวัสดิการพิเศษ Athena Patrade กับช่วงอาทิน่ารู้ดี หลายบริษัทนะคะ มักจะพาพนักงานออกไปกินข้าวทริปพาไปเที่ยว ทั้งที่ความจริงเนี่ยเราจะทำงานกันเฉยๆก็ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าการทำกิจกรรม teamouting teamdinner เนี่ยช่วยให้พนักงานทำงานได้ดีขึ้นหลายเท่า เคยได้ยินที่เขาพูดกันว่าการทานข้าวทำให้คุยสนุกขึ้น และการเที่ยวกับแฟนทำให้รักกันมากขึ้นไหมคะ สิ่งนี้ก็ใช้ได้ผลกับความสัมพันธ์ในองค์กรค่ะ เพราะการที่พาพนักงานออกไปเที่ยว ออกไปกิน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เห็นมุมอื่นๆ นอกจากเวลางานบ้าง เพราะบางคนทำงานกับไปเที่ยวนี่คนละนิสัย คนละรูปแบบก็มีนะ นั่นจะทำให้พนักงานสนิทกันมากขึ้น และมีโอกาสที่พอสนิทกันแล้ว พวกเขาก็จะกล้าพูด กล้าเสนองาน รับฟังกันมากขึ้น ยิ่งจะทำให้ทีมเนี่ยมีความเป็นทีมเวิร์กซึ่งสำคัญอย่างมากในการทำงาน แถมบางทีการได้พักเพิ่มแค่วันเดียว ก็ทำให้พลังสำหรับอาทิตย์หน้ามาแบบเต็มเปี่ยมเลยค่ะ อย่างบริษัท Hantec Market ของเราก็เล็งถึงถึงความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ เลยมักที่จะจัด teamouting ทุกปี ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปญี่ปุ่นมา ไปเที่ยวแล้วก็กิน ไปทำ ซี เอส อาร์ teamdinner ก็กินกินกินทุก สาม เดือนเลยค่ะ ไปกินจริง ๆ นะ ไปกินจริง ๆ แต่ความจริงมันก็มากกว่านั้นนะ ทีมนี้กินเก่งเที่ยวเก่ง แล้วเมื่อวานเนี่ยก็เผอิญเป็นวันครบรอบก่อตั้งบริษัทมา สามสิบสาม ปีพอดี บริษัทเลยพาไปเลี้ยงเนื้อย่างกันค่ะ หัวนงหัวหน้าลูกน้องลูกน้องกินกันสนุกสนาน แต่ต่อให้เที่ยวสนุกสุดเหวี่ยงกันแค่ไหน ตื่นเช้ามาปุ๊บ ทุกคนกลายร่างจากอีลำยองเป็นจูเลียโรเบิร์ตเปิดสู่โหมดทำงานเต็ม max ทำงานเข้าขากันได้ดี เจ้านายของเราสนิทสนมและดูแลทีมเสมือนพี่ดูแลน้อง ไม่ใช่กาสลองสองปีบแน่นอน
Hand in hand for thirty-three years, Hantec Group forges a bright future.
ไม่ลืมที่จะขอบคุณพนักงานทุกคนที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย ส่วนหนึ่งการทำ teamdinner และ teamouting ก็ส่งผลให้เราสนิทและรู้ใจคนในทีมนี่แหละค่ะ แล้วบริษัททุกคนมีกิจกรรมอะไรแบบนี้กันบ้างคะ มาแชร์กันหน่อย Athena Patrade กูรูตัวตึงยืนหนึ่งเรื่องเทรด